สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำไข่หวาน วุ้นมะพร้าวใบเตยนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะมี กะทิสองร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายสองร้อยมิลลิกรัม แล้วก็วุ้นมะพร้าวสองร้อยมิลลิกรัม แล้วก็ใบเตยนะคะ แล้วก็ ไข่ไก่ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ วิธีทำนะคะ ก็ใส่ ก็ใส่น้ำลงไปนะคะห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ทรายแดงนะคะ สองร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้ละลายนะคะ เคี่ยวให้ละลายเป็นน้ำเชื่อมนะคะ เคี่ยวให้ละลายเป็นน้ำเชื่อม เคี่ยวให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ตีเอ่อเป็นน้ำเชื่อมแล้วก็ตีไข่ใส่ลงไปนะคะ ประมาณสิบนาทีนะแค่เป็นน้ำเชื่อมแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่ใส่ไข่ก็หรี่ไฟกลางนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ไข่หวานเอ่อวุ้นมะพร้าวนะคะ ใส่ไฟกลางนะคะ ใส่ไข่ไปสี่ใบค่ะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้นะคะไข่หวาน เอ่อมะพร้าวอ่อนนะคะแล้วก็ใส่ใบใบเตยลงไปเลยค่ะ ลงใบเตยลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ วุ้นมะพร้าวไป สองร้อยมิลลิกรัมค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เอ่อ ไข่หวานเอ่อวุ้นมะพร้าวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติหวานนะคะ กลมกล่อมนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เอ่อไข่หวาน วุ้นใบเตยนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ จะ น่าทานมากเลยค่ะ ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วก็ตักนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เอ่อไข่หวานวุ้นมะพร้าวนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ประมาณสิบนาทีค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ ใบละฟองนะคะ ถ้วยละฟองค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ไข่หวานใบเตยนะคะ ไข่หวานมะพร้าวอ่อนใบเตยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไข่หวานเอ่อวุ้นใบเตยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ หนึ่งช้อนเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไข่หวานวุ้นมะพร้าวใบเตยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ไข่หวาน วุ้นมะพร้าวใบเตยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำวุ้นมะพร้าวใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ชม เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ